ป้อแม่พี่น้องที่ฮัก วันนี้เฮาได้มาเฮนนำธรรมของพระเจ้านังกัน วันนี้เฮาได้เห็นฮูว่ากุนเฮากูกุนนั้นมาจากไหนไผเป็นกุนสร้างเฮามา คำถามที่สองกุนและก็สัตว์นั้นมันแตกต่างกันที่ไหนข้อที่สามปิ้นสังโลกเฮานี้มีแม่ยิงและก็มีกุนจาย และเป็นคำถามที่เฮานั้นได้เห็นฮูนังกัน ตามที่เฮาได้เห็นฮูนังกันมานั้น เฮาก็ได้ฮูว่ามีนักวิทยาศาสตร์กุนมีนำฮูตั้งหลายนั้นว่ากุนเฮานั้นเจริญมาจากลิง ในความเป็นจริงนั้นกุนเฮานั้นมาจากที่ไหนกันแน่มาจากอีวอกอีลิงแต่และต่อจากนี้ไปเฮาก็ได้ได้เห็นฮูความจริงที่มาจากพระคัมภีร์ที่พระเจ้านั้นได้เปิดเผยให้เฮาตั้งหลายได้ฮูว่า สิ่งของต่างๆที่อยู่ในโลกนี้แม้แต่ตัวของเฮานั้นก็มาจากพระเจ้า ในพระธรรมพระคัมภีร์ของพระเจ้านั้น พระเจ้านั้นได้สร้างโลกนี้ในหกวัน หลังจากพระเจ้าสร้างกูสิ่งกูอย่างที่กุนต้องการแล้วพระเจ้าก็ได้สร้างกุนขึ้นมา และพระเจ้านั้นก็ได้เอาขี้ดินมาปั่นเป็นกุน และพระเจ้าก็ได้เป่าลมหายใจเข้าหูดังของกุนและกุนเฮานั้นก็เริ่มได้มีชีวิตและมีจิตวิญญาณ และพระเจ้าได้ฮ้องกุนกุนแรกว่าอาดัมแต่อาดัมนี่ก็มีกูเตอ พระเจ้าได้สร้างโซนขึ้นมาโซนหนึ่งเพื่อจะให้กุนได้อยู่โซนนั้นก็ชื่อว่าสวนเอเดน และพระเจ้าก็ได้ต้องหันว่าบ่สมควรว่ากุนจายกุนนี้จะอยู่กุนเดียวก็ได้ได้สร้างกุนขึ้นมาจอยเหลือกันและพระเจ้าก็ได้หื้ออาดัมนั้นนอนหลับเมื่ออาดัมนั้นนอนหลับอยู่พระเจ้าก็ได้จักเอากระดูกขี้ข้างของอาดัมขึ้นมา และเฮ็ดหื้อจีนนั้นปอกติดกันเหมือนเก่า ส่วนกระดูกขี้ข้างที่พระเจ้าได้จักออกมานั้น พระเจ้าก็ได้เอามาสร้างเป็นแม่ยิงและได้เอามาหื้ออาดัมอาดัมก็ นี่แหละกระดูกจากกระดูกของเฮา เนื้อจากเนื้อของเฮา และเขาตั้งสองนั้นก็จะเป็นเนื้อเดียวกันและหือมาเป็นกูโพกูเมกัน เมื่ออยู่ในสวนเอเดนนั้นกุนเฮาก็บ่ได้นุ่งเสื้อผ้าหมายกัน ส่วนแม่ยิงที่พระเจ้าได้สร้างนั้นก็ชื่อว่านางเอวา อันนั้นแหละเป็นแม่หมอนปู่หมอนของเฮา คืออาดัมและก็เอวา พระเจ้านั้นได้สร้างมาเป็นกุนกูแลก และพระเจ้าได้ปันป้อนเขาหือมีลูกหลายเต็มแผ่นดินโลก วันที่เจ็ดพระเจ้าก็ได้ปันป้อนและได้ตั้งวันนี้ไว้เป็นวันบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้านั้นได้สร้างสวนเอเดนและมีต้นไม้อยู่สองต้น อยู่ในกลางสวนนั้นต้นหนึ่งเป็นต้นไม้แห่งชีวิต และอีกต้นหนึ่งนั้นเป็นต้นไม้ของการสำนึกความดีและความร้ายพระเจ้าได้สั่งว่าต้นไม้กูต้นในสวนนี้สู่เจ้ากินได้ตึงหมดวินแต่ต้นไม้ที่สำนึกความดีความร้ายต้นนี้ ลูกของมันนั้น สูเจ้าตังหลายห้ามบ่หื้อไปเด็ดมากิน วันไหนที่เจ้ากินหน่วยจากต้นไม้ต้นนี้ เจ้าตึงสองจะตาย อันนี้เป็นคำสั่งของพระเจ้าบอกกับอาดัม เอวาอยู่ในสวนนั้น พี่น้องที่ฮักจากเรื่องนี้เฮาได้เห็นฮู้ว่าพระเจ้าองค์เดียวนั้นมีสามร่าง เฮาจะได้สร้าง กำว่าเฮานั้นบ่ได้หมายถึงสิ่งสิ่งเดียว กำว่าเฮานี้ก็แปลได้สามอย่างคือ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้านั้นได้สร้างมนุษย์เฮาตั้งหลายกูกุล อย่างที่สองพระเจ้านั้นเป็นความฮัก ก่อนที่พระเจ้าจะได้สร้างมนุษย์กุนกูแรกนั้น พระเจ้าก็ได้เตรียมกู้สิ่งกู้อย่างไว้หื้อ พระเจ้าบ่ได้ให้เฮานั้นอยู่อย่างตุกข์ลำบาก พระเจ้านั้นได้ฮักและได้สร้างสวนเอเดนที่มีกู้สิ่งกู้อย่างหื้อเขาตึงสอง เอเดนนั้นแปลว่าความสุข วันนี้พระเจ้าก็ยังฮักเฮากูกุนเหมือนกัน พระเจ้าก็ได้สร้างกู้สิ่งกู้อย่าง ที่เฮาต้องการนั้นพระเจ้าก็ทรงเตรียมไว้หื้อ บ่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารต่างหลาย บ่ว่าจะเป็นอากาศที่เฮาหายใจ บ่ว่าเดินดาวต่างหลาย ดวงจันทร์ตะวันที่เฮาได้ต้องหันงามหูงามตาอยู่บนเมืองฟ้า บ่ว่าจะเป็นดอกไม้อยู่ในตุงในเฮือน เมื่อเฮาได้หันแล้วก็ มีความสุข สิ่งต่างหลายเหล่านี้เฮาบ่ได้ซื้อมาด้วยเงินคำของเฮา ของต่างหลายเหล่านี้เฮาได้มาบ่ได้ พระเจ้าได้ประทานสิ่งของต่างหลายเหล่านี้ให้เฮา อย่างที่สามพระเจ้านั้นได้เป็นผู้หื้อจิตวิญญาณของเฮา พระเจ้านั้นได้ใส่ลมหายใจของพระเจ้าให้เฮา และเขาตึงสองก็ได้รับชีวิตและจิตวิญญาณจากพระเจ้า เฮาก็ได้หันว่าชีวิตและจิตวิญญาณของเฮานั้นพระเจ้านั้นได้เป็นเจ้าของ กูวันนี้ชีวิตและจิตวิญญาณของเฮากูกุน กุนเฮานั้นบ่ใช่เป็นผู้ที่หื้อหรือว่าเป็นเจ้าของ พ่อแม่นั้นเป็นผู้หื้อกำเนิดต่างร่างกาย พระเจ้านั้นเป็นผู้หื้อชีวิตและจิตวิญญาณมนุษย์ทุกคน เพราะฉะนั้นเฮาก็ฮู้ว่ากาย ใจ จิตวิญญาณนั้นประกอบกันเป็นกุนขึ้นมา อย่างที่สี่พระเจ้าเป็นผู้สร้างครอบครัว พระเจ้าฮู้ว่าอาดัมนั้นต้องการสัง พระเจ้าจึงได้ว่าบ่สมควรที่อาดัมจะอยู่คนเดียว และพระเจ้าก็ได้สร้างเมหืออาดัม พระเจ้าก็ได้สร้างแม่ยิงไว้หือเป็นกุนที่จอยเหลืออาดัม และเมื่ออาดัมได้หันแม่ยิงที่พระเจ้าสร้างหือนั้นเขาก็มีความฮัก และพระเจ้าก็ได้บอกว่าเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้แหละเป็นครอบครัวแรกที่พระเจ้าได้สร้างขึ้น คำว่าเนื้อเดียวกันนั้นก็แปลว่าอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนพระเจ้าในสามร่างกายนั้นก็เป็นองค์เดียวกัน พระเจ้ากำลังรีบอกให้เฮาได้ฮู้ว่ากุนจายและแม่ยิงนั้นมีไผเป็นใหญ่เหลือกัน สำหรับพระเจ้าบ่ว่ากุนจายหรือแม่ยิงก็มีคุณค่าต่อกัน การสร้างครอบครัวขึ้นมานั้นเป็นความต้องการของพระเจ้า อย่างที่ห้าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ตัดสินความและมีอำนาจตัดสินกูสิ่งกูอย่าง ตัดสินว่าสิ่งไหนดีและสิ่งไหนบ่ดี ในเรื่องนี้พระเจ้าเป็นสั่งและถึงห้ามอาดัมเอวากินหมากไม้จากตุนหูดีหูมดีนี้ เพราะพระเจ้าใคร่หืออาดัมและเอวานั้นเจอและฟังกำในคำสั่งของพระเจ้า พระเจ้าใคร่หืออาดัมเอวาได้ฮู้สิ่งที่ดีที่พระเจ้าหือ พระเจ้านั้นบ่ใคร่กุนนั้นตัดสินว่าอันไหนดีอันไหนบ่ดีกุนเดียว พระเจ้าเท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินสิ่งไหนดีหรือว่าสิ่งไหนบ่ดี คือแก่กุนตั้งหลาย อย่างที่หกพระเจ้าฮู้กูสิ่งกูอย่าง พระเจ้าได้บอกกับอาดัมและเอวาว่า มึงต้องไปกินต้นไม้จากต้นนี้เน้อ ถ้าวันไหนสู้ฟังกำและกินสู้หลีตาย ที่พระเจ้าห้ามนั้นก็เพราะว่าพระเจ้าฮู้ว่าความตายนั้นดีโกบ่ฮื้อ พระเจ้าก็บ่หื้อเขาตึงสองไปกินหมากไม้ต้นนั้น พระเจ้าได้บอกว่าถ้าสู้กินวันไหนสู้ติตายวันนั้น ความตายในที่นี้ก็หมายถึงว่าถูกตัดขาดจากพระเจ้า ส่วนร่างกายก็จะต้องตาย และยิ่งไปกว่านั้นถ้าออกจากตั้งของพระเจ้าไปแล้วนั้น ก็จะไปตกในหม้อไฟใหญ่ นั่นก็คือปิ้นหม้อนรกได้อยู่ที่หันตลอดไป พระเจ้านั้นฮู้กูสิ่งกูอย่าง พระเจ้าใคร่ให้กุนเฮากูกุนนั้นอยู่กับพระเจ้าตลอดไป พระเจ้านั้นบ่ใคร่ให้กุนนั้นถูกตัดขาดและตายไปจากพระเจ้า พระเจ้าก็ได้บอกให้กุนกูกุนนั้นฮู้ไว้ก่อน อย่างที่เจ็ดกุนกูกุนนั้นมีพระฉายาของพระเจ้า เฮานั้นจะสร้างกุนหือมันเหมือนเฮา กำว่าพระฉายานั้นก็บ่ได้หมายถึงเนื้อโตร่างกาย แต่หมายถึงจิตวิญญาณที่อยู่ในเนื้อโตของเฮานั้น เจ้าของเฮินสำคัญเหลือเฮินบ่ฮื้อ จิตวิญญาณก็สำคัญกว่าร่างกาย ฉะนั้นมนุษย์มีน้ำหูและมีสติปัญญา จิตสำนึกนั้นอยู่ในเนื้อโตของเฮา แต่สัตว์ทั้งหลายมีจิตวิญญาณ สัตว์นั้นมีแต่ชีวิตและเลือดเนื้อกายาต่ออัน มีจิตสำนึก มีมโนธรรม เพราะว่ามันมีจิตวิญญาณ มีความรับผิดชอบ เพราะมันฮู้ว่าไผเป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องของมัน พระเจ้านั้นสร้างมนุษย์ตามแบบของพระเจ้า เพราะพระเจ้านั้นใครติดต่อสื่อสารกับกุนกูกุน และเพื่อมนุษย์กูกุนจะได้ติดต่อสื่อสารกับพระเจ้าเหมือนกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าอยู่ตลอดไป พี่น้องที่ฮักถามว่ากุนกูแรกนั้นมาจากไหน แน่นอนพี่น้องบ่ได้มาจากอีวอกอีลิง แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ได้สร้างกุนขึ้นมา การที่เจอว่ามนุษย์นั้นมีการวิวัฒนาการ กายเจอมาจากอีวอกหรือว่าลิง กำกึดตั้งหลายเหล่านี้มาจากผีมารซาตาน มันอยากใค่หื้อกุนเฮานั้นฮู้จักพระเจ้าองค์ตี้สร้างอย่างแท้จริง ปี้น้องตังหลายเฮาต้องมาลุงเจอกำอู้กำจาตี้ผิดเหล่านั้น เฮาก็ต้องเจอว่าปู่หมอนของเฮานั้นบ่ได้เป็นอีวอกอีลิง คือเฮากุกุนนั้นเจอว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่สร้างเฮามาเต้าอัน พระเจ้าที่ได้สร้างเฮามาก็จะเป็นพระเจ้าของเฮา เรื่องนี้ได้ฮู้ถึงความเป็นมาของกุนเฮา ว่ากุนเฮากุกุนนั้นมาจากพระเจ้า และได้สืบเจือสายมาจนถึงเฮาจนปัจจุบันนี้ และต่อไปในวันตั้งหน้า และเฮาก็ได้ได้เห็นเรื่องของพระเจ้าในวันตั้งหน้าแถม